大家好，我叫陈老师。今天我们来上课中文，中文，中文สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนออนไลน์กับเฉินเหล่าชื่อนะครับ ห้องเรียนภาษาจีนนะครับ เรียนกับคุณครูโยนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนโดยใช้หนังสือสองเล่มนะครับหวางเซ่อหวางเซ่อเล่มสีเหลืองนะครับ你好汉语你好汉语สวัสดีภาษาจีนนะครับเคอเปิ่นนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือเรียนนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือเรียนนั่นเองนะครับ ต่อไปหลานเซ่อหลานเซ่อนี่คือสีอะไรครับ สีฟ้านะครับ เล่มสีฟ้านะครับ你好汉语เล่มสีฟ้าเลี่ยนฉีเลี่ยนฉีก็คือแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับเลี่ยนฉีแบบฝึกหัดนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดสองเล่มด้วยกันในการเรียนออนไลน์นะครับ ที่นักเรียนได้ไปกลับบ้านไปนะครับสองเล่มนี้นะครับสองเล่มนี้เล่มสีเหลือง แล้วก็เล่มสีฟ้านะครับ你好汉语พูดตามเหล่าชื่อครับ你好汉语你好汉语เก่งมากครับ你好汉语ซึ่งแปลว่าสวัสดีภาษาจีนนั่นเองนะครับพร้อมหรือยังครับ你们准备好了吗พร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับไปเรียนกันเลย你好汉语准备好了โอเคต่อมานะครับเรามาดูนะครับเล่มแรกที่จะแนะนำนะครับเล่มสีเหลืองเล่มสีเหลืองนี้จะเป็นแบบเรียนหนังสือนะครับเป็นหนังสือแบบเรียนนะครับเป็นหนังสือเรียนไม่ใช่แบบฝึกนะครับเป็นหนังสือเรียนหนังสือเรียนก็จะเรียนใช้เรียนก่อนแล้วค่อยทำแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะเรียนอะไรทุกอย่างที่เป็นภาษาภาษาจีนเนี่ยต้องเรียนอะไรครับคำศัพท์ใหม่คำศัพท์ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่สิบสองนะครับหน้าที่สิบสองเล่มสีเหลืองเล่มนี้นะครับหน้าที่สิบสองนะครับเปิดกันหรือยังเอ่ยเปิดแล้วนะครับหน้าที่สิบสองก็จะเจอรูปแบบนี้ครับซึ่งคุณครูเนี่ยได้ขยายให้มันชัดเจนให้มันใหญ่ขึ้นนะครับขยายให้มันดูเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นหน้าที่สิบสองนะครับของนักเรียนอาจจะมีหลายคำศัพท์แต่คุณครูยกมาสไลด์ละสองนะครับสไลด์ละสองคำศัพท์นั่นเองนะครับ读一读อ่า跟老师读อ่าพูดตาม老师ครับ读一读อ่า ตูอีตู ตูอีตูซึ่งแปลว่ามาเรียนอ่านกันเถอะนะครับ ถ้าใครอยากเรียนย้อนหลัง หลังจากที่ครูสอนเสร็จแล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้นะครับ เข้าไปก็จะมีฝึกอ่าน ฝึก ฝึกอ่าน ฝึกพูดนะครับ ก็ใครสนใจที่จะเรียนเพิ่มเติมจากสื่อครูหรือว่าจากที่ครูสอนเนี่ย ก็สามารถสแกน คิว อาร์ code เข้าไปเรียนรู้เองได้เลยนะครับ คำศัพท์นะครับ พินอิน แล้วก็คำแปลนะครับ คำแรก หน้าที่ สิบสอง นะครับ ใครยังไม่เปิด คำแรกอ่านว่า อ่านว่าอะไรครับ อ่า อ่านตามเหล่าชื่อนะครับ หมิงจื่อ หมิงจื่อ อ่า อีกรอบครับ หมิงจื่อ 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 แปลว่าอะไรครับ แปลว่าชื่อนะครับ อ่า สะกดพินอินเป็นหรือยังครับ เรียนพินอินแล้วเนาะ ตั้งแต่เรามาโรงเรียนแล้ว เราก็เรียนพินอินไปแล้ว บางคนอาจจะลืม อ่ะ เดี๋ยวครูจะพาทบทวน หมิงจื่อ มัว อิน มิน หมิน จือ อือ จือ เสียงเบา จือ หมิงจือ อ่า พูดตามเหล่าชื่อครับ หมิงจือ อ่า เก่งมากครับ อีกรอบ หมิงจือ ดีมาก ต่อไปคำที่สอง ใครอ่านออกครับ อ่า อ่านให้ครูฟังหน่อย ใครอ่านออก อ่านว่า อ่านว่าอะไรครับ เตออู ตู อ่า เก่งมาก เสียงสอง ตู อ่า ตู นะครับ ออกเสียงดีๆนะครับ ออกเสียงดีๆนะครับ อย่าเป็นอย่างอื่นนะครับ ตู แปลว่าอะไรครับ ตู แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเรียนหรืออ่านนั่นเองนะครับ ตู ตู เตอ อู ตู อ่ะ พูดตามครู เตอ อู ตู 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 แปลว่าเรียนหรืออ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง ไปคำต่อไปก่อนนะครับ คำต่อมา G E G เสียงสาม จี อ่า พูดตามครู G E G จี จี จีนี่ก็แปลว่า กี่ ใช้ถามจำนวนน้อยๆที่ไม่เกินสิบ จี จี แปลว่ากี่นั่นเอง คล้ายกับภาษาไทยมากเลยนะครับ คำนี้ จี อ่า พูดตามเราชื่อครับ จี จี อ่าเก่งมากครับต่อไปคำที่สี่ อ่านว่าอะไรเอ่ย เนเอียนเนียนเสียงสองเหนียน จี อี จี เสียงสองจี เหนียนจี อ่าพูดตามเหล่าชื่อครับเหนียนจี เหนียนจีแปลว่าชั้นปีหรือว่าประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับชั้นปีที่หนึ่ง สอง สามก็ได้ เหนียนจี เหนียนจี อ่าพูดตามเหล่าชื่อครับสะกดตามเนเอียนเนียน เหนียน จี อี จี จี เหนียนจี เหนียนจี อ่าเก่งมากครับเก่งมากต่อไปคำที่ห้าใคร อ่านออกครับได้ได้ยินบ่อยๆมากคำนี้เหล่าชื่อหรือว่าคุณครูที่สอนก็ต้าเจียต้าเจีย อ่าต้าเจียใช่ไหมต้าเจียแปลว่าอะไร อ่าเรามาดูต้าเจียแปลว่าอะไร ต้าเจียก็แปลว่าทุกคนต้าเจียหอสวัสดีทุกคน อ่าเรามาสะกดกันนะครับคำว่าต้าเจียอ่าเดี๋ยวครูจะขยายให้ดูเตออาตาเสียงสี่ต้า จีเอียเจีย เสียงหนึ่งเจีย ต้าเจียอ้าปากกว้างๆครับต้าเจีย ต้าเจียเก่งมากครับอีกรอบครับต้าเจีย ต้าเจีย ต่อไปคำที่หกใครอ่านออกบ้างคำที่หก อ่าคำที่หกอ่านว่าอะไรครับอ่านตามเหล่าชื่อครับซีอิงซิง ซิงเสียงสี่ ชิง ชิง อ่าอ่านตามซีอิงซิง ชิง ชิง ชิงแปลว่าแซ่หรือนามสกุล คนจีนเนี่ยจะมีแซ่มีนามสกุลนะครับพยางค์เดียวนะครับส่วนมากพยางค์เดียว ชิง ชิงอ่าชิงแปลว่าแซ่หรือนามสกุลนั่นเองนะครับ ต่อมา คำที่เจ็ด คำว่าอะไร คำที่เจ็ด อ่านออกไหมครับการบ้านครูก็เคยให้แล้วนะคำนี้ เนอี นีเสียงสามหนี มัวเอ็นเมน หนีเมน หนีเมนพูดตามเหล่าชื่อครับเนอีนีหนี มัวเอ็น เมน หนีเมน หนีเมน หนีเมนแปลว่าพวกเธอหรือพวกคุณนั่นเองนะครับหนีเมน พวกเธอพวกคุณ คำที่แปด คำที่แปดคำว่า อะไรเอ่ย เตอเอเตอ อันนี้มันจะเป็นเสียงเบาเตอะ พูดตามครูเตอะ เพราะว่าไม่มีขีดมันจะเป็นเสียงเบาเตอะ เตอะ พูดตามเราชื่อเตอะ เตอะ เตอะอ่าดีมากครับเดี๋ยวมาทบทวนอีกรอบ มีคำศัพท์ เฉพาะครับคำศัพท์เฉพาะก็คือเป็นอะไรครับสถานที่หรือว่าเป็นชื่อคน ชื่อสัตว์สิ่งของสถานที่หรือชื่อคนนั่นเอง อย่างเช่นคำนี้นะครับตัวอย่างคำที่เก้า หวาง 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 อูวางวาง หวางพูดตามอูอางวาง หวาง หวางหวางนี่เป็น คำศัพท์เฉพาะหรือชื่อเฉพาะใช่ไหมครับแปลว่าอะไรหวางหวางนี่ก็แปลว่าหวังนั่นแหละครับเป็นคำทับศัพท์แต่ว่าคำว่าแซ่เนี่ยคือบ่งบอกว่าเขาคือเป็นนามสกุลของเขานะ บ่งบอกว่าเป็นนามสกุลของเขานะคำว่าหวางเนี่ยเป็นนามสกุล นามสกุลว่าหวางแต่ไม่ใช่แปลว่าแซ่นะครับแซ่นี่คือเขาเอามาเสริมว่าเป็นนามสกุล ว่าหวาง เขามีนามสกุลว่าหวางหรือแซ่หวางนั่นเองหวางอ่าพูดตามหวาง หวางอ่าเรามาทบทวนอีกรอบครับเรามาทบทวนอีกรอบ跟老师读พูดตาม老师นะครับ名字名字读读几几年级年级大家大家姓姓你们你们的的หวาง หวาง อ่าเราทบทวนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอทบทวนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เราเรียนแค่คำศัพท์แล้วก็จะเป็นการออกเสียงคำศัพท์แล้วก็จะเป็นการลำดับขีดให้พอได้รู้คร่าวๆกันนะครับอ่าเรามาดู ต่อมานะครับจะเป็นเล่มสีฟ้านะครับพอเราเรียนคำศัพท์เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา ทบทวนเล่มสีฟ้ากันนะครับแบบฝึกหัดหน้าที่ห้านะครับเปิดเล่มสีฟ้านะครับ打开书第五页第五页练习练习第五页เปิดไปหน้าที่ห้านะครับ第五页หน้าที่ห้านะครับก็จะเจอนะครับแบบฝึกหัด ข้อที่หนึ่ง听一听选择正确答案ฟังประโยคแล้วเลือกตอบ A หรือ B ที่ถูกต้องนะครับ เราจะใช้สแกน คิว อาร์ Code อันนี้ในการสแกนถามในการสแกนฟังเสียงก็ได้นะครับ ข้อที่หนึ่งพร้อมกันหรือยังครับ ครูจะพูดเป็นภาษาจีน แล้วให้นักเรียนคิดว่าคำศัพท์นั้นอยู่ในอยู่ในภาพไหน ภาพ A หรือภาพ B นะครับ เป็นภาพ A หรือภาพ B คำถามที่หนึ่ง ตี้อีฟังเราชื่อดีนะครับว่าพูดถึงเกี่ยวกับรูปใด ข้อที่หนึ่ง他正在读书他正在读书他正在读书อ่าวงกลมหรือยังครับ วงกลมหรือยัง ต่อไป第二คำถามที่สองนะครับ ตั้งใจฟังดีๆคำถามที่สอง老师好我叫玛丽老师好我叫玛丽老师好我叫玛丽คำถามข้อที่สามนะครับ第三大家好我是你们的老师大家好我是你们的老师大家好我是你们的老师อ่าวงกลมครบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ครบเสร็จหรือยัง แบบฝึกหัดที่สองนะครับ เรามาดูข้อที่หนึ่งหน้าที่หกนะครับ อยู่หน้าที่หกแบบฝึกหัดที่สองอ่าวงกลมเลือก A หรือ B ที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง哥哥读几年级？哥哥读三年级。哥哥读几年级？哥哥读三年级。哥哥读几年级？哥哥读三年级。อ่าวงกลมไปนะครับ第二ข้อที่สองนะครับ ฟังคำถามดี弟弟几岁了？弟弟五岁了。弟弟几岁了？弟弟五岁了。อีกรอบครับ弟弟几岁了？弟弟五岁了。อ่าพูดถึงใครครับ弟弟第三我叫平平，你叫什么名字？我叫出彩。我叫平平，你叫什么名字？我叫出彩。อีกรอบครับ我叫平平，你叫什么名字？我叫出彩。อ่าวงกลมเข้าไปนะครับ วงกลม เดี๋ยวครูจะเฉลยนะครับ อ่ามาเฉลยข้อที่หนึ่งนะครับ หน้าที่ห้า ข้อที่หนึ่งหน้าที่ห้านะครับ他正在读书他正在读书ก็แปลว่าเขากำลังอ่านหนังสือ แปลว่าเขากำลังอ่านหนังสือนะครับคำตอบคืออยู่ที่ข้อ ข้อไหนครับ ข้อ B นั่นเองนะครับ ถูกต้อง ต่อไปข้อที่สองนะครับ เฉลยข้อที่สองนะครับ老师好我叫玛丽老师好我叫玛丽สวัสดีคุณครู ฉันชื่อมาลี่ ฉันชื่อมะลินั่นเองนะครับมะลิเนี่ยสมควรที่เป็นชื่อผู้หญิงผู้ชายครับ อ่า ชื่อผู้หญิงคำตอบคือข้อ A ถูก เฉลยข้อที่สามนะครับ大家好我是你们的老师大家好我是你们的老师แปลว่าสวัสดีทุกคน ฉันคือคุณครูของพวกคุณ คำตอบคือข้อ B มาเฉลยแบบฝึกหัดที่สองนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาพูดว่า哥哥几年级哥哥三年级哥哥几年级哥哥三年级คำว่า哥哥พี่ชาย เรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว เขาก็ตอบว่า三年级เรียนอยู่ชั้นปสามคำว่าซานแปลว่าสามคำตอบก็เลยตอบข้อ B นะครับ เฉลยข้อที่สองนะครับ เขาพูดว่าตี้ติจีซุยละตี้ติอู่ซุยละแปลว่าน้องชายจีซุยละคืออายุเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าน้องชายอู่ซุยคำว่าอู่ซุยคืออู่แปลว่าห้านะครับ พูดถึงน้องชายไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหมครับคำตอบเลยอยู่ข้อ A ถูกต้อง มาเฉลยข้อที่สามนะครับ เขาถามว่าเขาถามว่า我叫平平，你叫什么名字？我叫出彩。我叫平平，你叫什么名字？我叫出彩。
ฉันชื่อผิงผิง คุณชื่ออะไร เขาตอบว่า我叫ชูชัยฉันชื่อสุชัย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็สุชัย คำตอบที่ถูกคืออยู่ข้อ A ถูกต้องนะครับ ข้อ A อ่ะต่อมาเป็นแบบฝึกนะครับ เป็นแบบฝึกเขียนตามลำดับขีดนะครับ โดยใช้เล่มสีเหลืองนะครับ เป็นสมุด on hand สมุดการบ้านที่คุณครูให้ไปนะครับ นักเรียนเขียนชื่อแล้วก็เลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดไปหน้าสุดท้ายของวันของที่เราเรียนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ เปิดไปนะครับก็จะเจอว่าเขียนนะครับ ฝึกเขียนลำดับขีด ฝึกเขียนลำดับขีดนะครับ คำแรกคำว่าหมิง ก็ให้นักเรียนเขียนตามไป เวลาเขียนไปก็พูดไปตัว 一一二一二三一二三四一二三四五一二三四五六มีกี่ขีดครับ หกขีดใช่ไหมครับเลี้ยวเขียนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จครับ มีทั้งหมดสองแผ่นนะครับ แล้วก็เขียนด้านบนด้วยนะครับ อ่านว่าหมิง มัวอิงมิงหมิง เวลาเขียนไปพูดไปมัวอิง มิงหมิง มัวอิง มิงหมิง นะครับ เขียนไปแล้วก็พูดไปด้วยนะครับแบบฝึกภาษาจีนก็จะมีทั้งหมดสองหน้าก็ให้นักเรียนทำไปเรื่อยจีเหนียนจี大学姓你们的老师我เขียนไปแล้วก็ฝึกอ่านฝึกพูดไปนะครับชื่อมาลี่นะครับ เขียนไปแล้วก็อ่านไปด้วยลำดับขีดก็一二三四เวลาเขียนพินอินก็อ่าน อย่างเช่นคำว่าอันนี้ก็ชื่อชื่อไปเรื่อย เวลาเขียนลำดับขีดก็一一二一二三一二三四一二三四五一二三四五六一二三四五六七一二三四五六七八一二三四五六七八九ไปเรื่อยแบบนี้นะครับ จนเสร็จนะครับ ถ้าเสร็จแล้วยังไงก็ให้นักเรียนทบทวนนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ code ให้ทบทวนนะครับ ก็ให้ฝึกเขียนให้ขยันเขียนไปเรื่อย สักวันก็จะเก่งเองนะครับ ฝึกเขียนตามลำดับขีด แล้วก็เขียนให้ตรงด้วย เขียนให้ตรงกับบรรทัดที่เขาเขียนนะครับ ถ้าเราเขียนภาษาไทยสวย เขียนภาษาจีนสวย หรือจะเขียนภาษาอะไรก็จะเขียนสวยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นให้นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจเขียนไม่เข้าใจตรงไหนกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ สำหรับวันนี้คุณครูโยนะครับหรือว่าเหล่าชื่อเฉินนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ同学们再见ครับแล้วพบกันใหม่ครับ